ฝากกดไลค์กดแชร์ ฟังธุดงค์พงไพรด้วยนะครับ โดยครูบาบอน ยานวรุต
พบกันอีกแล้วกับรายการธุดงค์พงไพร วันนี้พบกับประวัติหลวงปู่หลุย จันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ตอน ไปดักรอพบพระอาจารย์มั่น ช่วงที่หลวงปู่พักภาวนาอยู่ที่ถ้ำผาปู่ อำเภอเมืองจังหวัดเลย ในปีพ.ศ. 2483 นี้ หลวงปู่ก็ เริ่ม ได้ข่าวหลวงปู่มั่นว่า หลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่กลับมาจากเชียงใหม่แล้วกำลังจะเดินทางมาพำนัก ที่จังหวัดอุดร ท่านผู้อ่านคงจำ ได้ว่าหลวงปู่มั่นได้ปลีกวิเวกออกจากหมู่คณะทางภาคอีสาน ไปแสวงวิเวกอยู่ทางเชียงใหม่นานถึง 12 ปี ระหว่างปีพ.ศ. 2471 ถึงพ.ศ. 2482 แล้วท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล ได้เดินทางขึ้นไปนิมนต์หลวงปู่มั่น ได้มาพำนักที่วัด โนนวิเวก อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่หลุยได้ เขียน เชิงลำพึงไว้ในสมุด บันทึกของท่านว่า อยากไปอุดรแต่ก่อนท่านพระอาจารย์มั่นมา หมายความว่าหลวงปู่ ท่านอยากเดินทางไปรอพบหลวงปู่มั่นที่อุดรก่อนที่หลวงปู่มั่นจะเดินทางไปถึง แต่เดิมหลวงปู่คิดจะอยู่จำพรรษาที่ถ้ำผาปู่ ซ้ำอีก1 พรรษาในปีพ.ศ. 2483 ซึ่งเป็นพรรษาที่ 16 ของท่าน แต่ต้องเปลี่ยนแผนใหม่เพราะว่าการจำพรรษาที่ถ้ำผาปู่ จังหวัดเลย ย่อมขาดโอกาสที่จะ ได้ฟังธรรมะจากหลวงปู่มั่นได้ เพราะการคมนาคมระหว่างจังหวัดเลย กับจังหวัดอุดรธานีนั้นยังลำบากอยู่มาก ไม่สามารถเดินทางไปกลับได้ในวันเดียว หากท่านไปจำพรรษาที่อุดรหรือที่สกลนคร โอกาสฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นจะมีมากกว่า ข่าวที่หลวงปู่ได้รับนั้นยังไม่แน่นอนว่าหลวงปู่มั่นจะมาพักจำพรรษาที่อุดรหรือไม่ หรือที่สกลกันแน่ เนื่องจากหลวงปู่ท่านคุ้นเคยกับจังหวัดสกลนครมาก่อน ท่านจึงตัดสินใจจะไปดักรอหลวงปู่มั่นอยู่ที่สกลนคร เนื่องจากใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาแล้ว มัวคิดช้าไม่ได้ หลวงปู่จึงตัดสินใจจะไปจำพรรษาแถบถ้ำโพนงาม ซึ่งอยู่ในตำบลนาอ้อ อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ท่านผู้อ่านคงจะพอจำได้ว่า หลวงปู่เคยไปพักที่ถ้ำโพนงาม ได้วิชาม้างกาย และทำภาคนิมิตได้คล่องแคล่ว ณ ที่นั้น ระหว่างปี พ.ศ. 2476 ถึง พ.ศ. 2477 ก่อนเดินทางกลับจังหวัดเลย หลวงปู่ระลึกถึงรสชาติความซาบซึ้งดึงดูดในธรรมที่ได้รับการทำความเพียร ระหว่างทำความเพียรอยู่ ณ ที่นั้นจึงใคร่กลับไปอีกครั้งหนึ่ง หากโชคดีข้าหลวงปู่มั่นไปจำพรรษาที่สกลนคร ก็จะกลายเป็นโชคสองชั้นเลยทีเดียว เพราะถ้ำโพนงามอยู่ไม่ไกลจากสกลนคร สามารถเดินทางไปกลับในวันเดียวได้ หลวงปู่คิดวางแผนที่ถ้ำผาปู่ในวันขึ้น 13 ค่ำ พอวันรุ่งขึ้นคือวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 8 ตรงกับวันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2483 หลวงปู่ก็ออกเดินทางไปสกลนคร และได้จดลงในสมุดบันทึกของท่าน วันขึ้น 14 ค่ำเดือน 8 พ.ศ. 2483 จำพรรษาโพนสว่าง นาอ้อ ภาวนากลางคืนดี กลางวันไม่สู้ดี เพราะกลางคืนสงัด กลางวันไม่สงัด ผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับผู้ฟังทั้งหลายว่า ชื่อโพนงามกับโพนสว่างสักหน่อย คือเป็นสถานที่อยู่บริเวณเดียวกัน โดยเฉพาะถ้ำโพนงาม อยู่ระหว่างบ้านโพนงามกับบ้านโพนสว่าง และมีหมู่บ้านใกล้เคียงอื่นได้แก่ บ้านโพนเซียงหว่าง บ้านนาอ้อ และบ้านหนองสะไน พระที่พำนักที่ถ้ำโพนงามจะไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเหล่านี้ได้เหมือนกัน ระยะทางพอๆกัน หมู่บ้านและสถานที่อยู่ในตำบลนาอ้อ อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ดังที่เคยเรียนให้ทราบแล้ว บันทึกของหลวงปู่หลุย จันทสาโร เมื่อปลายปี พ.ศ.
2481 ขณะท่านบำพักอยู่ที่ถ้ำผาปู่ จังหวัดเลย กล่าวถึงสถานที่ที่ท่านภาวนาว่า จิตเกิดความรู้แปลกๆ ถ้ำโพนงามที่หนึ่ง ถ้ำผาบิ้งที่สอง ถ้ำผาปู่ที่สาม อีกประเด็นหนึ่งที่อยากกราบเรียนท่านผู้ฟังว่าก็คือเมื่อกล่าวถึงว่าหลวงปู่จำพรรษาที่ถ้ำโพนงามแล้วหรือโพนสว่าง ไม่ได้หมายความว่าท่านจะอยู่ภาวนาภายในถ้ำโพนงาม ซึ่งเป็นถ้ำยาวนั้นเพียงแห่งเดียว ท่านอาจจะไปภาวนาในถ้ำเล็กๆน้อยๆในเขตบริเวณเทือกเขาภูพานที่อยู่ใกล้เคียงกันนั้นด้วย และเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านได้ประสบในช่วงเวลานั้น ถือว่าเกิดณที่ถ้ำโพนงามทั้งสิ้น จบไปแล้วนะครับผมกับตอนไปดักรอพบหลวงปู่มั่น ของหลวงปู่หลุย จันทสาโรพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับผม ขอบคุณครับ